สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มาอัปเดตในเรื่องของความคืบหน้าสำหรับนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบใหม่นะฮะว่ามีไทม์ไลน์ประมาณไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเช็คกันนิดนึงครับ ลุ้นครับผมเข้าครมยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับนั่นคือวันอังคารหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมก็จะมีการชงที่ครมในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะมีกระบวนการหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดที่น่าสนใจแล้วก็อัปเดตกันทั้งกลุ่มเก่าและกลุ่มใหม่เลยนะฮะว่านะครับมีแนวโน้มแบบไหนนะครับสำหรับนะครับในเรื่องของตารางเวลาโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตามที่แจ้งไปนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองร้อยหกสิบหก นะครับผมก็จะมีการเสนอเข้าครม.นะครับเมื่อดำเนินการเสนอเข้าครม.นะครับนะเห็นชอบจากครม.เรียบร้อยก็จะมีการตรวจสอบรายชื่อนะครับผู้ใช้บัตรเดิมนะครับอันนี้ก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ได้อยู่ส่วนนะครับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ก็ดำเนินการตรวจสอบนะครับก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนะอันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับที่อาจจะต้องมีกระบวนการระยะเวลาพอสมควรนะครับทีนี้ครับในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยสำหรับกลุ่มใหม่เนี่ยนะครับที่เข้าไปทำการตรวจสอบนะครับว่าท่านเนี่ยผ่านคุณสมบัติด่านที่สองแล้วกระบวนการที่จะเกิดขึ้นก็คืออะไรครับการยืนยันตัวตนนะส่วนคนที่ไม่ผ่านนะครับผมก็จะต้องไปดำเนินการยื่นอุทธรณ์อ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับนะในระบบนะครับของกระทรวงการคลังก็ต้องมีการไปเคลียร์นะฮะสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์เนื่องจากเดิมทีเนี่ยนะครับใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็จะเป็นบัตรตัวนี้แหละนะฮะใช้โดยตรงนะครับในการใช้เป็นส่วนลดในการรูดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าโดยสารต่างๆนะครับแต่ว่าในช่วงจังหวะมีนาคมนี้แหละนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นนะครับระบบใหม่ ใช้เป็นบัตรประชาชนแล้วก็จะต้องไปจัดทำระบบเพื่อรองรับการใช้งานนะครับผมนะสำหรับบัตรประชาชนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในช่วงของหนึ่งเดือนมีนาคมที่จะเกิดขึ้นนะครับหลายท่านก็มีความกังวลว่าเอ๊ะนะครับถ้าในช่วงของมีนาคมเซตระบบด้วยนะครับแล้วก็มีการยืนยันตัวตนรวมไปถึงการยื่นอุทธรณ์นะครับนั่นคือเป็นวิธีการแล้วก็กระบวนการนะครับทีนี้สิ่งที่นะครับหลังจากนั้นเมื่อนะครับมีระยะเวลาในการเซตระบบต่างๆพร้อมนะครับผมก็แน่นอนว่าระบบใหม่ที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนเนี่ยก็จะมีการเริ่มใช้หนึ่งเมษายนปีสองร้อยหกสิบหกอ่านะครับผมนี่ก็เป็นระยะนะครับไทม์ไลน์ที่แจ้งกันให้กับท่านได้รับทราบนะครับส่วนแน่นอนว่าบัตรเก่านะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับผมนะหรือว่าสิ้นสุดในเรื่องของการใช้หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะนี่ก็เป็นลักษณะที่ จะเกิดขึ้นสำหรับในช่วงของนะครับมีนาคมจนถึงเมษายนนะนะครับภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายก็มีการอัปเดตเนาะจากทางด้านของกระทรวงการคลังนะครับที่แบ่งปันเรื่องนี้นะครับว่าทันหรือไม่ทันสำหรับในการเสนอเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้แต่ถ้าทันนะนะครับก็จะเป็นนะครับตามที่เราแบ่งปันระยะกรอบเวลานะครับตะกี้เนี่ยนะครับผมให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับผมนะทีนี้ในเรื่องของสิทธิ์เก่าก็แน่นอนครับมีนาคมก็ไม่น่าพลาดสำหรับคนที่ถือบัตรเดิมทีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะหรือว่าใช้ปัจจุบันนะครับก็วันที่หนึ่งนะครับมีนาคมก็จัดครับวงเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาทสำหรับในเรื่องของวงเงินซื้อสินค้านะครับสำหรับในเรื่องของรายการส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับผมในในช่วงของมกราคมกุมภามีนาอันนี้ก็ได้ส่วนลดอยู่เหมือนเดิมนะอย่าลืมใช้แล้วกันนะครับแล้วก็นะครับค่ารถบขสรถไฟรถขสมกไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็มีส่วนลดนะครับนะโปรแกรมละห้าร้อยบาทนะครับวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับผมสองรายการเหมือนเดิมค่าชดเชยไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทแล้วก็เงินชดเชยค่าน้ำประปานะครับหนึ่งร้อยบาทนะยังใช้สิทธิ์ได้นะครับรวมไปถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับผมก็ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะครับผมสองร้อยบาทนะนี่ก็เป็นลักษณะที่นำมาสรุปให้กับทุกท่านได้เห็นภาพชัดๆกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวไงมารับฟังนะครับจากกระทรวงการคลังนิดหนึ่งว่านะครับมีแนวโน้มแบบไหนทันหรือไม่ในการเสนอครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้สำหรับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมรับชมมาพร้อมกันครับเรียนเชิญครับ
คือเรื่องนี้เนื่องจากผู้ลงทะเบียนเนี่ยมีเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เวลาในการตรวจสอบเพราะว่าเราเปลี่ยนเกณฑ์ของการการ การให้สิทธิ์บัตรด้วย เพราะจากเดิมสิทธิ์เป็นตัวบุคคลสิทธิ์เดียวๆแต่คราวนี้เพื่อป้องกันปัญหาว่าบางคนได้บางคนไม่ได้ถ้ามองเห็นบ้านนี้มีรถจอดรถเก๋งจอดอยู่ข้างหน้าทำไมมีบัตรสวัสดิการอย่างเงี้ย
ทำไมทำไมมีบัตรคนจนอ่าใช่
จริงๆเราไม่เรียกบัตรคนจนเรียกว่าบัตร
<laughs> บัตรสวัสดิการของผู้มี
บัตรสวัสดิการสำหรับผู้มีรายได้น้อย
โอเคครับผม
เกณฑ์เราก็กำหนดไว้แสนหนึ่ง
โอเค
บางคราวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นเกณฑ์ของครอบครัวต้องดูว่าครอบครัวนี้ มีรายได้เพียงพอในการเลี้ยงดูในครอบครัวหรือไม่เพราะฉะนั้นเกณฑ์ก็จะมีมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เวลาการตรวจสอบเนี่ยก็เกือบจบแล้วนะครับซึ่งก็คิดว่าในประมาณสักอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเราก็จะพร้อมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรี
ผมผม ผมผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับว่า คนที่ลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยประมาณสักยี่สิบล้านกันยี่สิบล้านคน
ยี่สิบ
ก็คงจะเป็นคนเดิมที่เขาเคยต้องมาลงทะเบียนด้วยประมาณสักว่าสิบสี่ล้านคนแล้วก็มีคนที่เพิ่มเข้ามาอีกสักหกล้านคนคราวนี้การคัดกรองด้วยความเข้มข้นเนี่ยเอ่อ มันทำให้จำนวนจริงๆมันประมาณสักเท่าไหร่ครับท่านรัฐมนตรีครับ
จริงๆแล้วของเดิมเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสามจุดสอง ล้านคน
ครับ
นะครับ ที่ลงทะเบียนมาทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบแล้วก็คัดกรองลงมาเนี่ยก็น่าจะอยู่ใกล้เคียงกับ
ค่ะ
ตัวเลขเดิมตัวเลขเดิมอาจจะเพิ่มมาเพิ่มมาบ้าง
โอเค มามา เอออาจจะประมาณสักสิบสี่ล้านไม่น่าเกิน
อาจจะประมาณนี้ครับ
จะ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 เป็นอย่างนี้ไหมครับว่าหมายความว่าคนเดิมที่ คล้ายๆกับว่าเราล่อนตะแกรงแล้วมันมันไม่ผ่านแต่ว่ามันผ่านรอบนั้นเนี่ยอาจจะต้องหลุดรอบนี้ส่วนหนึ่ง
ครับ
และคนใหม่ที่เข้ามาจะมั่วนิ่มหรือไม่คิดว่าตัวเองน่าจะได้ก็เอาด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ถูกกรองไปด้วย
ถูกกรองไปด้วยครับ
แต่คราวนี้คนที่ถูกกรองไปเนี่ยมันเป็นจำนวนถ้าจำนวนคร่าวๆน่าจะประมาณสักห้าล้านคน เออ
ห้าล้านหรือประมาณเกือบหกล้านประมาณนี้
อ่าประมาณหกล้านคนเนี่ยคราวนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยเออเอาสำหรับเอาสำหรับคนที่ได้ ซึ่งท่านรัฐมนตรีบอกเมื่อกี้ว่าประมาณสักอาทิตย์หน้าจะเสนอเรื่องเข้าครม.อันนี้กลุ่มนี้ไว้ก่อนส่วนอีกหกล้านคนหรือห้าล้านคนเนี่ยพวกที่ไม่ได้เนี่ยผมถามมันนี้ก่อน
ก็ในส่วนที่ไม่ได้เนี่ยก็มีสิทธิอุทธรณ์นะครับมีสิทธิอุทธรณ์ว่าทำไมตัวเองไม่ได้แต่
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมา verify หรือมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทาง
วันนี้หมายความว่าถ้าเกิดพอประกาศออกมาปั๊บเนี่ยเขาต้องไปดูใน ในในเว็บไซต์อันนั้นก่อน
ถูกต้องฮะ
แล้วก็กดชื่อเข้าไปเขียนชื่อเข้าไปเสร็จแล้ว
ครับ
มันจะเด้งขึ้นมาว่า คุณไม่ได้เพราะอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าคนผ่านนี่ก็จะไม่มีไม่ไม่ได้บอกอะไร
อ
โอเค
ว่ามีผ่านเออถ้าผ่านนะ
ืม
ครับ
ถ้าถ้าไม่ผ่านนี่ก็จะบอกว่าคุณขาดคุณสมบัติเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
จริงๆแล้วเวลาการตรวจสอบเนี่ยทั้งหมดสี่สิบหกหน่วยงาน
ครับ
สี่สิบหกหน่วยงานซึ่งการตรวจสอบนั้นก็คงจะเริ่มจากเรื่องรายได้ของเขาก่อน
ครับ
รายได้ในครอบครัวเนี่ยแต่ละคนมีรายได้เท่าไหร่บางคนอาจจะไม่มีรายได้
แต่ว่าครอบครัวมีรายได้
พ่อแม่ แต่ครอบครัวมีรายได้ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่จะดูเรื่องของเงินฝากเงินฝากรายได้เงินฝากในธนาคารต่างๆพวกนี้
บัตรเครดิต
บัตรเครดิตด้วย
เงินกู้ทรัพย์สิน
เงินกู้ทรัพย์สินทั้งที่ทรัพย์สินที่จับต้องได้กับจับต้องไม่ได้อย่างเช่นบางทีก็อาจจะมีหุ้นอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นเรื่องของสินเชื่อสินเชื่อเงินกู้อะไรต่างๆพวกนี้ต้องเอามาดูให้หมด
โอเค
เพราะอย่างนี้มันถึงจะเห็นว่าในครอบครัวนี้
อืม
สมควรจะได้บัตรสวัสดิการผู้มีรายได้ไหมโอเค
มีรถอยู่ สมควรไหมเพราะถ้าหากมีรถอยู่สองคันหรือคันหนึ่งเนี่ยก็แสดงว่ามีขีดความสามารถในการที่จะผ่อนก็แสดงว่าต้องรายได้ต้องเพียงพอแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เฉลี่ยออกมาแล้วถ้ารายได้
ค่ะ อืม
เกินหนึ่งแสน หนึ่งแสนบาทต่อปีนั้นก็ก็จะไม่ผ่าน
สำหรับคนนั้นก็ก็จะผ่านคราวนี้คราวนี้เอาตรงนี้ก่อนว่าการจะประกาศหรือว่าการจะทุกคนจะเข้าไปตรวจข้อมูลได้เนี่ยมันน่าจะประมาณสักเมื่อไหร่ครับท่านรัฐมนตรีครับ
สำหรับ ครับ ก็หลังจากที่เสนอคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะประกาศได้เลยนะครับประกาศได้เลย
ประกาศได้เลยพอพอปั๊บก็เอาเป็นว่าสมมติว่าเสนอวันที่ยี่สิบแปด วันอังคารหน้าสมมตินะครับ น่าจะประมาณสักวันที่หนึ่งก็สามารถเข้าไปตรวจดูว่าได้ไม่ได้คนที่ไม่ได้จะเป็นอุทธรณ์ก็อุทธรณ์ไป
ครับ ครับ อุทธรณ์ไปก็
ส่วนคนที่ได้ก็หมายความว่าจบ
ครับ
ก็รอรับตังค์
ครับ
คราวนี้ในการเข้าที่ประชุมครม.เนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ต้อง คิดว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เงินก็มีอยู่แล้วในงบประมาณที่จัดสรรไว้ให้นะครับก็จะมีประเด็นตรงที่ว่าสมมติว่าคนที่ เป็นคนเดิมนะครับ แล้วก็ยังได้สิทธิ์อยู่ยังได้สิทธิ์อยู่ทีนี้มันก็จะแครี่กันมาคือมันจะยกยอดกันมา
ครับ โอเค ครับ
คือเนี่ยเวลานี้ช่วงตารางเวลานี้มันก็จะเลื่อนเป็นประมาณสักหนึ่งเดือนประมาณสักหนึ่งเดือนกว่าที่
โอเค เอางี้ผมผมผมสรุปอย่างนี้ว่าท่านรัฐมนตรีเสนอเข้าที่ประชุมครม.ยี่สิบแปดคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่ท่านเสนอไป เปิดเผยรายชื่อเปิดเผยว่าใครได้ไม่ได้ให้ไปตรวจสอบคนที่ได้ก็อยู่เฉยๆ
ครับ
คนที่ไม่ได้จะอุทธรณ์ก็อุทธรณ์ไป
อุทธรณ์ไป
อันนี้คันนี้ก็เตรียมเงินไว้แล้วอ่าบอกเตรียมเงินไว้แล้วถ้าเตรียมเงินไว้แล้วในคำถามก็คือว่า
ครับ
เขาจะเริ่มกด
ถ้าจะเริ่มกดจริงก็จะประมาณหลังจากครม.มีมติแล้วเนี่ยก็จะประมาณสักหนึ่งเดือนประมาณสักหนึ่งเดือนโทษทีนะครับ
หมายความว่าจะเริ่มนับหนึ่งเมษา
เริ่มใช้จ่ายเงินได้
เริ่มจ่ายเงินได้วันที่หนึ่งที่จะไปกดสองร้อย
เริ่มเริ่มโอนเงินได้
สามร้อย
สมมติว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้ก็จะประมาณเดือนใช้เวลาประมาณหนึ่ง หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษาเพราะฉะนั้นคนที่มีสิทธิ์อยู่เดิมแล้วนี่ก็ยังใช้สิทธิ์อยู่ยังใช้
ตามปกติ
ค่ะ
สิทธิ์อยู่
อันนี้เราก็โอนเงินให้ไปปกติ
ตามปกติ ฮะปกติ
แล้วของใหม่ก็คือนับหนึ่งเมษาพร้อมกันทั้งก้อน
นับหนึ่งใหม่ นะครับแต่ถ้าเป็นคนใหม่คนใหม่แล้วก็
อืม
คนคนคนใหม่นะครับคนใหม่เลยนี่ก็สิทธิ์ใหม่เลยนะครับ
โอเค
นี่อาจจะมีบางส่วนที่มันเหลื่อม
อือฮึ
เช่นบางเหลื่อมบางว่า ถ้า มีเงินค้างอยู่ก็จะไปเบิกในสิทธิ์ใหม่คนคนเดิมที่มีสิทธิ์ใหม่นะครับในสิทธิ์รอบใหม่เพราะฉะนั้นที่ใช้เกินมาเนี่ยก็อาจจะไปทบให้ในตอนตอนสิทธิ์ใหม่หนึ่งเมษายนนะครับประมาณนี้
ค่ะ
โอเคคราวนี้
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาพวกนี้ให้สำหรับผู้ที่ที่เคยมีบัตรเดิมแล้วก็ ก็ยังใช้จ่ายได้อยู่แต่ถ้าพอสิทธิ์ใหม่ออกปั๊บเนี่ยเขาก็จะหมดสิทธิ์
ครับ โอเค
สรุป
แต่ถ้ายังมีสิทธิ์ต่อถ้ายังมีสิทธิ์ต่อก็
ค่ะ
ก็ก็ก็ไปต่อโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
ก็ไปใช้สิทธิ์ใหม่ก็ใช้สิทธิ์
ได้ค่ะ
เออเออ มันจะมีขั้นตอนที่เขาจะต้องไปแสดงตัวตนอีกต่อไปไหม
ถูกต้องครับ
อันนี้คือหลังจากเมื่อได้แล้วก็ต้องไปแสดงตัวตนก่อน
เมื่อได้ตอนที่ประกาศเขาจะต้องเข้าไปเช็คของตัวเองเขาได้
ว่าเขาได้เขาได้ปั๊บเขาต้องไปธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกส
ใช่ครับ ครับ
คลังจังหวัดและที่เขาไปลงทะเบียนในหน่วยนั้นเพื่อชัดเจนว่าผมมาแล้วนะแล้วจะได้รับเงินกัน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ผมมาแล้วแล้วยืนยัน ยืนยันต้องยืนยัน
ต้องยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่ง
ยืนยันรับสิทธิ์
ค่ะ
โอเค
ครับ
แต่เอาสรุปบรรทัดสุดท้ายเลยเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของกระบวนการ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้ใช้สิทธิ์ทันวันที่หนึ่งมีนาคมไหมคะ
ก็ยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าครม.ได้ในในวันอังคารหน้าสิทธิ์ที่จะเริ่มใช้เงินได้เนี่ยก็วันที่หนึ่ง
ค่ะ
จะขอเวลาสักหนึ่งเดือนในการที่จะ เคลียร์ระบบเพราะว่ามันจะมีพวก ที่ได้ มีสิทธิ์เดิมสิทธิ์เรื่องของสินค้ากับเรื่องของค่าเดินทางค่าเดินทางก็จะมีประเด็นตรงที่ว่า
อืม
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าซึ่งเราจะเปลี่ยนระบบจากที่เคยใช้บัตรเนี่ยก็จะมาเป็นใช้บัตรประชาชน
ค่ะ
อือฮึ
แทนเพราะตรงนี้อาจจะต้อง off ตัว off off เรื่องระบบออฟไลน์เนี่ย จะต้องปิดไปก่อนนะครับแล้วก็เพื่อ
อือฮึ
อืม
มาเข้าระบบใหม่
เพราะจริงๆก็คือหนึ่งเมษา
ครับ
สำหรับบัตรสวัสดิการของผู้มีรายได้
ถ้า ฮะถ้าถ้า
ถ้า
เข้าครม.วันที่ยี่สิบแปด
แล้วไม่มีปัญหาในครม.
แล้วไม่มีปัญหาในครม.
ค่ะ
อันนี้มันจะมันคือท่านท่านรัฐมนตรีทำงาน มันเวลามันกระชั้น คือถ้าเกิดสมมตินะผมสมมตินะครับผมสมมติว่า ถ้ามันไม่ผ่านครม.วันที่ยี่สิบแปด แล้วมันมีการยุบสภาสมมุตินะครับเอ่อไอ้ตรงนี้มัน มันจะสต็อปไหม
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่การใช้จ่ายเงินในงบประมาณที่มีเงินอยู่แล้วสามารถทำได้
โอเค
สามารถทำได้เพราะว่า
งั้นหนึ่งเมษาแน่นอนอันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับครับ ครับและที่สำคัญก็คือเรื่องนี้นั้นเรื่องบัตรสวัสดิการนั้นมีกฎหมายรองรับอยู่
อื
โอเค
เพราะฉะนั้นเป็นการดำเนินการตามกฎหมาย
ม
อันนี้ตัดไปไม่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลรักษาการไม่เกี่ยวทำได้โอเค
แล้วก็มี ครับแล้วก็มีงบประมาณอยู่แล้วมีงบประมาณอยู่แล้วนะครับ
โอเค ผมผมผมถามอีกนิดเดียวนะครับว่าเอ่อเรื่องบัตรสวัสดิการเนี่ย เอ่อผลประโยชน์สิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมไหมครับ
ก็ยังใช้ชุดเดิมอยู่
สองร้อย
นะครับ
สามร้อยตามเกณฑ์แสนหนึ่งสามหมื่น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ค่าก๊าซค่าประปาค่าอะไรพวกนี้เหมือนทั้งหมดเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง
ค่าเดินทางครับ ครับ ครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงนั้น
ครับไม่มี
เฉพาะก้อนนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ
ตัวเลขผมจำไม่ได้นะก็หลายหมื่นฮะหลายหมื่นครับซึ่ง
ครับ หลายหมื่นล้านนะ
อืม
ปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นงบประมาณที่ตั้งไว้ก็ไม่พอ
ค่ะ
นะครับไม่พอก็ก็มีการเพราะว่ามีการเพิ่มสิทธิ์เพิ่มค่าใช้จ่ายให้
ระหว่างทางตอนนั้นที่มี top up ใช่ไหมครับ
ระหว่างทาง ก็มีการ top up ให้
อืม
แล้วก็เลยต้องของบประมาณเพิ่มเติมขอจากงบกลางในตอนปลายปีตอนปลายปีครับ
เรียบร้อยนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นการเอามาสรุปให้ท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับขอบคุณครับรายการนะฟังหูไว้หูด้วยนะครับผมก็น่าจะชัดเจนคร่าวๆนะครับเดี๋ยวลุ้นกันดูนะฮะในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้จะมีการนะครับนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เข้าในที่ครม.หรือไม่อย่างไรอ่ะเนี่ยครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ